สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่สรุปนะคะ ประเด็นข่าวแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ 0.1% นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะในส่วนของบ้านใหม่เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงเหมือนกันนะคะ ถึง 4.9% เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ตอนนี้นะคะผู้บริโภคค่อนข้างมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นมาจาก 2 เดือนที่ผ่านมานะคะ โดยที่เดือนก่อนเนี่ยอยู่ที่ 93.8 นะคะ ผลของเดือนนี้นะคะออกมาสูงถึง 98.4% เลยนะคะนี้ก็ถือว่า ตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ความมั่นใจต่างๆ ในส่วนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มนะคะมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะในช่วงการประกาศตัวเลขนะคะ ราคาทองคำเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดแนวรับลงไปได้นะคะ 1,285 เหรียญเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะในช่วง ค่ำๆนะคะของช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของความคืบหน้าของ Brexit นะคะ ทางด้านของคุณเทเรซาเมย์นะคะ ก็ได้นำร่างข้อตกลงของ Brexit นะคะเข้าสู่สภาอีกเป็นครั้งที่ 3 นะคะ แล้วก็ทางด้านของสภาสามัญชนนะคะ ก็ได้มีมตินะคะ 344 คะแนนต่อ 286 คะแนนนะคะ คว่ำร่างนะคะเป็นรอบที่ 3 คว่ำร่างตัว Brexit เป็นรอบที่ 3 นะคะ ซึ่งคุณเมย์ก็พยายามนะคะที่จะ แก้ไขแล้วก็ผ่านร่างตรงนี้ให้ได้นะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุ ข้อตกลงตรงนี้ไปได้นะคะ บรรลุตัว Brexit ตรงนี้ไปได้นะคะ โดย เรื่องที่ทางด้านของ สภาพิจารณากันในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือข้อตกลงในการถอนตัว Brexit นั่นเองนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะหาข้อตกลง Brexit ตรงนี้กันได้นะคะ ทางด้านของ EC นะคะ หรือว่าคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าก็เสียใจกับการที่สภาของอังกฤษนะคะ มีการคว่ำร่าง Brexit ตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะว่าทางด้านของอังกฤษเนี่ยก็น่าจะต้องเสนอนะคะกระบวนการแล้วก็วิธีการต่างๆเนี่ยก่อนวันที่ 12 เมษายนนะคะ เพราะว่าทางด้านของ EU เนี่ยก็ให้น่าจะให้อยู่ได้อยู่อังกฤษเนี่ยอยู่ได้ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ แล้วก็ EU นะคะจะมีการจัดการประชุมนะคะภายในวันที่ 10 เมษายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการถอนตัวนะคะอังกฤษออกจากยูโรโซนตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะคุณเมย์ก็คงต้องเร่งนะคะทำเกือบจะทุกวิธีทางนะคะเพื่อที่จะให้ทางด้านของสภาอังกฤษนะคะ พิจารณาข้อตกลง Brexit ตรงนี้ให้ได้นะคะเพื่อที่จะได้มีข้อตกลงต่างๆไปคุยกับทางด้านของ EU นะคะเพราะฉะนั้นเราคงต้องตามกันต่อนะคะเพราะว่าในส่วนของ พรรคทางด้านฝ่ายแรงงานของอังกฤษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกร้องนะคะเรียกร้องให้มีการโหวต Brexit กันใหม่นะคะอันนี้ก็คงต้องติดตามสถานการณ์ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ ความคืบหน้าในส่วนของทางด้าน สหรัฐอเมริกานะคะกับทางด้านของจีนนะคะการเจรจาการค้านะคะ ในช่วงวันที่ 27-28 ที่ผ่านมานะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาได้มีการเยือนจีนนะคะแล้วก็ได้มีการเจรจาพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อตกลงการค้านะคะซึ่งทางด้านของคุณสตีเวนมนูชินนะคะทางด้านของคณะผู้แทนการค้าของทางด้านสหรัฐนะคะก็ได้มีการออกมาพูดคุยนะคะว่าการตกลงเจรจาเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีนะคะแล้วก็มีเป็นผลประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนะคะทางด้านของคณะทางด้านของจีนนะคะก็จะมีการเยือนของสหรัฐบ้างนะคะก็น่าจะมีการตกลงกันในขั้นตอนของ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะหาข้อตกลงบรรลุข้อตกลงตรงนี้ร่วมกันนะคะเราก็คงต้องติดตามในช่วงสัปดาห์นี้นะคะข่าวที่แรงๆที่สามารถที่จะทำให้ราคาทองคำสวิงได้หรือว่ามีสวิงตัวได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นหลักๆ2ตัวนี้นะคะคงต้องติดตามกันในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะแล้วก็เรามาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะในช่วงวันนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะเป็นการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ 0.2% นะคะตัวเลขคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 0.3% นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์จริงเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็ช่วงเวลา 20:45 น.นะคะเป็นการประกาศ PMI ภาคการผลิตนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ 53 นะคะตัวเลขใหม่รอบนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 52.3 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดจริงๆเนี่ยก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะข้ามไปในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะก็เป็นการประกาศตัวเลข ISM นะคะซึ่งตรงนี้นะคะตัวเลขเนี่ยยังมองว่าน่าจะเท่าเดิมอยู่นะคะที่ 54.2% นะคะเท่าเดิมทั้งคาดการณ์รอบนี้แล้วก็ตัวเลขเดิมนะคะว่าน่าจะมีการคงตัวนะคะเราก็คงต้องรอติดตามหน้างานนะคะว่าตัวเลขจะมีการพลิกผันไหมนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขมีการสวิงตัวเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ราคาทองคำมีการสวิงตัวด้วยนะคะแล้วก็ช่วงต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคนะคะจะมาให้มุมมองเกี่ยวกับราคาทองคำในช่วงของสัปดาห์นี้นะคะตอนนี้อาจารย์ก็ให้เกียรติอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองกรอบของสัปดาห์นี้ราคาทองคำมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับนะก็ ราคาทองคำเนี่ยก็น่าจะยัง จะอ่อนตัวลงได้อีกนะครับนะโดย ยัง มีแนวรับที่ยังแข็งแรงอยู่แถวๆบริเวณ 1,280 กับ 1,273 สองแนวนี้จะเป็นแนวที่น่าจะเข้าซื้อนะครับนะก็เชื่อว่า สัญญาณลบของราคาทองคำเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับนะจากการที่ ค่าเงินดอลลาร์มันกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับนะแล้วก็ ยังมองว่า ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังมีโอกาสที่ จะแข็งค่าขึ้นต่อไปนะครับนะจาก ผลของการเจรจาการค้าระหว่าง สหรัฐและก็จีนเนี่ยก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็เริ่มมีทำข้อตกลงแล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็น่าจะบรรลุข้อตกลงได้ภายในเดือนนี้นะครับแล้วก็น่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคงแข็งค่าขึ้นนะฮะประกอบกับทางฝั่งของ ยูโรโซนนะครับในเรื่องของ Brexit เนี่ย ก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ค่าเงินทางฝั่งของ ยูโรนะฮะแล้วค่าเงินปอนด์นั้นอ่อนค่าลงไปนะครับก็จะมาหนุนให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมาอีกนะฮะก็ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อราคาทองคำครับดังนั้นเนี่ย เรายังอาจจะเห็นราคาทองคำเนี่ย มีการอ่อนตัวลงอีกนะครับดังนั้นใครจะเข้าซื้อเนี่ยจะรอเป้าหมายแนวรับ 1,280 ถึง 1,273 อันนี้เป็นเป้าหมายในรอบสัปดาห์นี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ยังมีแนวรับย่อยๆอยู่นะครับแนวรับ ระหว่างวันเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆสัก 1,288 ถึง 2,000 ถึง 1,285 เหรียญตรงนี้จะเป็น แนวรับย่อยนะครับระหว่างวันนะครับก็อาจจะ มีการอ่อนตัวลงมาซึ่งใครจะเล่นรอบสั้นก็สามารถที่จะเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นได้เช่นกันนะครับ ส่วน แนวต้านนะเรายังมอง 1,297 แล้วก็ 1,308 เหรียญเนี่ยโซนตรงนี้จะเป็นแนวต้าน ในรอบสัปดาห์นะครับแล้วก็ ระหว่างวันเนี่ยก็ยังมองว่ายังไม่น่าจะตกได้ไกลมากนักนะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของการ rebound ระยะสั้นๆนะฮะแล้วก็ยังน่าจะเป็นลักษณะของการ rebound แล้วก็ลงต่อนะครับดังนั้นใครจะหาจังหวะ เปิดขายนะครับบริเวณแนวต้านก็ยังทำได้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ใน มุมมองกว้างๆหรือภาพใหญ่ของทองคำเนี่ย ก็ยังเป็นในลักษณะของการปรับฐานอยู่นะครับโดยกรอบของการปรับฐาน เป็นกรอบใหญ่นะครับนะกรอบใหญ่เนี่ยจะอยู่แถวๆบริเวณ 1,273 กับ 1,340 นะฮะอันนี้เป็นกรอบใหญ่นะครับที่ราคามันจะแกว่งตัวอยู่ ใน ระหว่าง เดือนหรือ2เดือนเนี่ยนะครับนะก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะใน ระหว่างวันที่ นักลงทุนจะเล่นในรอบกรอบสั้นๆเนี่ยนะฮะก็ยังมอง แถวๆบริเวณ 1,280 กับ 1,308 เหรียญนะฮะอันนี้ที่จะเป็นกรอบสั้นที่เล่นระหว่างสัปดาห์นะครับ ก็ ในรอบสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องซื้อขายในกรอบนี้ไปก่อนนะครับก็สังเกตตามภาพกราฟที่ผมได้สร้างไว้ให้ดูนะฮะก็จะมีกรอบแนวรับแนวต้านให้เล่นนะครับนะส่วนถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะหรือถ้ากราฟจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนทิศทางอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงให้ทราบ ในวันถัดไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่ในกรอบของสัปดาห์นี้นะคะ อาจารย์ก็ยังมองแนวต้านนะคะที่ 1,300 เหรียญถึง 1,308 เหรียญนะคะ โดยที่แนวรับเนี่ยก็มองที่ 1,280 นะคะถึง 1,275 เหรียญเป็นกรอบของช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ระยะสั้นนะคะก็ยังมองว่า 1,285 เหรียญยังคงเป็นแนวรับได้ระหว่างวันอยู่นะคะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยยังมอง 1,300 เหรียญถ้วนนะคะ จากที่ขึ้นไปเทสในช่วงคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ นักลงทุนก็ สามารถนะคะเข้าซื้อขายทำกำไรในช่วงกรอบสั้นของวันนี้ได้เลยนะคะสำหรับนักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด แล้วก็เปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ